สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ มื้อนี้ ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมากราบนมัสการปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ งวดวังหนึ่งหันของปู่กับเลขวิ่งเขาเนาะครับ แล้วก็เลขฝันถ้าตัดซื้อกับเขาคือกันครับ อ่ามื้อนี้เฮาก็มาฟัง แนวทางจากปู่นำกันครับ พี่น้องครับ ตาม ส พาโชคมาครับ พี่น้องครับ
ขากล้อง
กราบนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพ
กราบนมัสการค่ะ
ร
เป็นจังไดเนาะปู่งวดที่ผ่านมาเลขฝันถ้าตัดกับโป่งปังเนาะปู่เนาะ
คันตัดคันตัดเล่นก็สิมันนี่เนาะเก้าหาหาเก้าเนาะ
ครับ เพียงแต่ว่ากับผันบ่ปองบันไดเนาะปู่
แม่นแม่นแล้วมันนี่เขียนก็เขียนปีกให้เพิ่นซั่นดอก
ครับบาดเลขออกมาห้อยไปเบิ่งอุ้ยเลขปู่คันตัดมันเข้าคักตัวนี้ว่าซั่นดอก
ตัดปีก เลขกันเขียนปีกไม้เพิ่นแหน่
งวดนี้
อืม
ตัดไม่รวด
ตัดไว้เลยบัดนี้
เออบาดนี้เบิ่งแล้วพี่น้องถ่ายคลิปก็สิตัดให้ดอกครับบาดนี้
อืม อ่าตัดตัดให้เพิ่นนำแหน่
อืม
เอาเบิ่งสถิติเก่า
ครับ
เนาะจ้ะ
สถิติเก่าก็คันตัดก็ถึกแล้วโป่งปังแล้วแล้ว
คันตัดก็สินั่นอยู่แต่ว่าเลขกันเนาะเจ้ามือเพิ่นกันเนาะ
อืม ครับ
เจ้ามือ กัน ต่องวดล่ะวันว่าอย่ามาโสกันคือเก่าล่ะโสกันว่ามาถามมันนี่มาถามกันนี่ว่าเงินเดือนเท่าไหร่เพิ่น
โอ้
ถามกันเงินเดือนเท่าไหร่เพิ่น เดือนนี้เงินเดือนคือบ่หลายหือเพิ่น ผู้หญิงล่ะผู้หญิง เงินเดือนบ่หลายนี่เงินเดือน พันหนึ่งกับเจ็ดร้อยเพิ่น
พันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
อ่าเงินเดือนพันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
จ้ะ
ซุ่มมาโซกันครับ
ซื้อมาโซกัน เงินเดือนหลายหลายหลายปานใดเพิ่นเท่าไหร่
โอ้คุย
บ่หลายเพิ่น เงินเดือนพันหนึ่งกับเจ็ดร้อย พันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
พันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
พันหนึ่ง
อ่า กับเจ็ดร้อยนี่ความเพิ่นเว้าความ
พันหนึ่ง
ปู่ก็เลยตัดออกมาเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์
แม่นก็เลยตัดมาขึ้นวันนี้มันขึ้นมาฝันอีกฝัน เอาเลขว่ามาคล้องก็ปีใหม่นี่นี่
ห้องเก่า
จะเว้าโสกันละ
เขาเจ้าโซกัน
โสกัน
โซกันอีก
ปีใหม่มันก็ว่าปีใหม่มันก็ออกศูนย์หกแปดเนาะ มันไม่หันเพิ่น แปดหกศูนย์เพิ่น
อ๋อคือสำคัญแต่ว่า
แม่งว่า มันไม่หันแปดหกศูนย์เพิ่น
แปดหกศูนย์ตี
ฟันคนที่แกล้งนี่นิมิตคนที่แกล้งมันตีสามตีตีสี่ลุกแล้วก็ลุกพอดี อ่า
แต่ว่าเลขเด่นนี่คันจับคู่นี่ก็แห้งงามอีกดีนี่เนาะปูเนาะ
<laughs> แต่ว่าสามกับสี่มันบ่สิบ่ขาดล่ะต้องมาตัวหนึ่งล่ะสามกับสี่นี่
สามกับสี่ต้องมาตัวหนึ่งตี
อืม ต้องมาตัวหนึ่งล่ะมันบ่เคยขาดเลยเทื่อเลขเด่น มันเข้าสู่งวดเลขเด่น
งานมานำกันอยู่ปูสี่หนึ่ง
อันนี้ก็บ่แน่
จ้ะ
เขาจับให้เพิ่นก็ได้นี่งวดนี้ จับให้เด้อนวลผ้ารวย จับเด็กเด่นให้ปูเด่น จับกล้วยเอา
เอาแต่ หนึ่งเจ็ดก็เป็นศูนย์เจ็ดก็หกศูนย์ กับศูนย์แปดนั่นแหละเอาแต่ศูนย์นั่นแหละ
อืม
แล้วก็สิบสี่สี่สิบเอ็ดศูนย์สี่ สิบ
ครับ
บ่แล้วบ่ หนึ่งสี่กับสี่
สิบสี่สี่
อ่า
อืมแมนสิบสี่สี่สิบเอ็ดแล้วก็ศูนย์สี่
เอาตัวนี้ยาวหลายตัว แมนเอาตัวนี้
เอาตัวเด่นมันเนาะปูเนาะ
เอาตัวเด่นเลย
อืม เอา
อันนี้ก็สองตัวก็เป็นสี่อันนี้ก็สองก็เป็นหก
ตัดให้เพิ่นเนาะ
ครับ
หนึ่งเจ็ด
อันนี้ก็สองเป็นแปดตัว
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์บ่
นั่นละ
อืม
เอา
เอาเขียนเอาแต่เอาลงแต่ตัดเป็นแต่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
โอ้ หนึ่งเจ็ด
แมนหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่าแยกเพิ่นอ่าศูนย์เจ็ดแยกเพิ่นนั่นนะ
ศูนย์เจ็ด
อ่า อันนี้ก็ศูนย์หก
อันนี้ก็
กับศูนย์แปดนั่น
ศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์หก ศูนย์แปด
อันนี้เลขเด่นกับเขียนเด่นนั่นไหมนี่เด่นสามกับสี่นี่
เด่นสามกับสี่แล้วก็ไปจับคู่ไว้ให้น้ำ
หนึ่ง
อ่า
วันนี้มันสิเข่าเด้ตัวเขา
เขาเขาพ่อฝันว่าผู้หญิงมามัก
ครับเพราะว่าปูฝันดีพร้อม
ห่วย อ่าฝันผู้หญิง
โอ้คันปูฝันจังซี่นี่เรียกเขาตรง
อืม ผู้หญิงมามักก็ได้ขี่ได้ขี่รถไปกับเขาไปดิ เขามานั่งอยู่เขาเอาขามาไกล ผู้หญิง ผู้หญิงสองคน
ครับ โอ้ฝันดีตัวปูเนี่ยฝันว่ามี
สี่หนึ่งกับศูนย์บ่บ่
แต่ว่าเขาไปจับเขาเขาไปจับระบายเขาที่เขาขามาไกล
นั่นมกรา
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืม เอาสองตัวนั่นเอาสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นั่นแหละ
ปูแล้วว่าสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์เท่านั้นนะสัน
สี่หนึ่งสี่ศูนย์บ่เลขติดไหม
นั่นล่ะแล้วให้จับเอาเท่านั้น
จับสองตัว
จับเอาสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์
คือมักสามอยู่บ่ มักสามกับสามศูนย์เท่านั้นแหละ
หนึ่งศูนย์
นี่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 
จะไปจับหลายปานนั้นเลย เอาสามคู่คือปูวานอ่ะ
เอาเลขเด่นแหม่เลข
พอแล้ว
อืมอืม
อ่าเอาเลขเด่นให้รถให้รถเลขเด่นเลย
จับเอาแบบใดปูวันนี้ปู
เอาสี่หนึ่งกับศูนย์สี่
สี่หนึ่ง กับศูนย์สี่ห่วย
อ่า
ครับเน้นเน้น
เลขคือ
อ่า
ศูนย์สี่เน้นเน้น
อ่า เอาศูนย์สามตัวนะเอา
ศูนย์สาม
อืม
แถมให้นอกปูเนาะ
แถมให้พ่อไปเศร้า
<laughs>
ศูนย์สาม
หลายแล้วนะเจ็ดตัวแล้วนะ
จ้ะ
ครับถือว่าหลายเนาะ
อืม
เอาตัด
ปูเนาะ
หลายแล้ว
ให้ ทุกตัวเนาะตัดแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่า ตอนละ
อืม
บ่ให้พลาด
เข้าแล้วหลังวันนี้ฝันปูฝันดี
ตอนเรา มีผู้หญิงเพิ่น ขับรถพับไปใส่บุ ผู้หญิงสองคนนี่ เป็นนางฟ้าซุ่มเก่าล่ะซุ่มนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นมานั่งอยู่ข้างเพิ่นเอาขามาไกลแหมขามาไกลก็เอามือมาจับ นี่จับเข้านี่
ปูมักตัวใดเน้นตัวใดจ้า
ฮะ
ปูมักตัวใด
มักตัวขึ้นฝันที่แรก
นี่บ่จ้า
อ่าบักหนึ่งเจ็ดศูนย์ตัวมัก
หนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะปูมัก
หนึ่งเจ็ดศูนย์ตัวชอบ
อืม อืมอ่า นี่ละ
จ้า
เอาตัวเดียวเลยมักตัวเดียววันนี้
ครับ
อืม
ปูมักตัวเดียว
อ่า
คู่เด่นนี่ว่ามักจะคู่บ่
หนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่า
ปูคู่เด่นมักจะคู่
ก็มักอยู่มักกันสิบสี่นะกูเห็นก็ได้
อ๋อ
โอ้มัก
สิบสี่กับนี่ละ
มักสี่หนึ่ง
สี่สิบเอ็ดเด้อที่
อ่า
เนาะค่ะ
อ่า
ปูมักสี่หนึ่งครับ ก็เน้นนี่แหละเน้นสองจุดนี่แหละ
ถือบ่
ครับ ถึงได้
ความฝันเป็นสิลา
ฝันที่แรกฝันขึ้นแรกฝันว่าอย่างไรกับปู
ฝันที่แรก ฝันพวกเขาจะมาโศกันมีคนมาโศกันว่าเงินเดือนหลายบันไดพัน เงินเดือนบ่หลายเด้พันเงินเดือน พันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
นี่ หนึ่งพันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
พันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
อ่า พันหนึ่งกับเจ็ดร้อย
ครับ
หนึ่งเจ็ดศูนย์
อืมที่เป็นศูนย์ศูนย์อยู่สมบ่
อืม
ของใจอยู่บ่
ว่าว่าของใจดอกปูเอาตามปูว่านี่แหละตามที่ปูเขียนไว้นี่แหละ
อ่า ก็มีเท่านี้ล่ะเนี่ยเขาจะมาโศกันมานี่เมื่อคืนก็มาฝันอีกวันว่าฝัน ว่าปีใหม่มันนี่หยัง ไปมันออกศูนย์หกแปดมาแม่น โศกันอีกก็มันละ แปดหกศูนย์
อืม
ศูนย์หกแปดมันก็ตัวเดียวกันคือเก่าหั่นตัว
ก็ยังว่าเพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นว่าแปดหกศูนย์เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่แม่น
เขาโซกันมันบ่ปู
เอาโศกันก็อย่าเถียงกัน โศกัน ฟังก็บ่ดีกับหูเมื่อขึ้นมาก็ตีสามกับตีสี่แล้ว มันจักสิเป็นไงดอกความฝันแต่ว่าหัวหัวมันก็นั่นขันตาแหลนมันก็เข้าอยู่ความฝันนั่นน่ะ
ครับเลขฝันเนี่ยถ้าตัดเด่นงวดที่ผ่านมากับเขา
อืม เรียกฝันอืม อืม เข้าอยู่
งวดนี้กันพลาดเนาะตูปู
อ่างวดนี้มันก็เข้าคือเก่าหั่นล่ะ
กันพลาดอันตัดให้เรียบร้อย
เข้า อืม <laughs>
เขาก็ที่เขาเลขเด่นปูนี่นะ
เขาคือเก่าบ่เข้าฝันกับเขาเด่นนี่ล่ะ เขาแท้ๆล่ะว่าฝันดีอยู่
ฝันดีปูฝันดีครับ
ฝันฝันสิ ฝันเห็นผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นมานั่นมา ทำนองทำนอง คือเคลื่อนหลังมันก็เขาทาอยู่นะ
จ้ะ
เคลื่อนตะหลังตะเกามา
ตั้งแต่ก่อนผลเนาะปูเนาะแต่
แต่ก็
แมน
ก่อนคันปูฝันจังซี่ค่ะเลขเข้า
กี้นี่ เอาพี่น้อง เอฟซีเบิ่งเด้อครับ
ก็ฝันดีดอกเบิ่งพิจารณาเบิ่งเพียงใดก็ได้เบิ่งใส่อาจารย์ท่านอื่นเบิ่ง เอฟซีของพศของแม่นวลของแม่น้อยของ
แม่นาง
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 <laughs>
นี่แต่ตัวนอเนาะปูเนาะ
ก็เบิ่ง อ่าเบิ่ง เบิ่งเด้อพิจารณาเบิ่งแต่ว่า เลขวิ่ง เลขเด่นนั่นมันบ่ขาดจักเทื่อดอกมันเข้าตลอดเลย
จ้า
เผลอก็มาน้ำกัน
บ่ตัวใด บ่ตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมาเนาะปู่เนาะ
อืมว่ามีแค่ เผลอมาน้ำกัน
ค่ะ
ที่เขาสงวนล่ะ
ถ้าลังเทียมที่เขาแบบนี้เนาะปู
แมน
เอาไปแบบ
อืม
ครับ
แค่เขาทั้งสามตัวคันนั้น
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ เด้อเลขฝันปู่ก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์ แปดหกศูนย์ ก็ตัดให้เรียบร้อยครับงวดนี้ตัดให้ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะไปตัดเองก็ได้ครับ แต่ทางแอดมินตัดให้ก็มีหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ศูนย์หกศูนย์แปดครับ ส่วนเลขเด่นของปู่ มันเข้าสูงวดสูงวดบาทนี้เที่ยวนี้แอดมินเลย จับคู่ให้พร้อมครับ จับคู่ให้ก็มีสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามนี่แหละครับ เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เอาครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับ เอาพี่น้องทั้งนั้นก็ไปเบิ่งน้ำครับ
พิจารณาเบิ่งเด้อ เลขเด่นบ่ขาดจักเทื่อดอก
ปู่มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี กับนิมนต์เด้อครับ
ไอ้ก็บ่มีหยังดอกขอให้ญาติให้โยม เอฟ ซี ทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุวัณโณสุขังพลัง สาธุเจริญพ
ส
ร
ส
สา
าธ
าธุ
ธุ
ุ